นะทีนี้มาดูระบบสามสะอาดเข้มข้นพอดีฟาร์ม
ครับผมประวิตรศรีประทักษ์นะครับเป็นเกษตรกร ผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดจันทบุรีครับ ชื่อฟาร์มพอดีฟาร์ม อยู่ตำบลบ้านบ่อ อำเภอขลุงครับ พื้นที่ฟาร์มนี่มีสามร้อยไร่ นะครับมีบ่อเลี้ยงอยู่สิบบ่อครับ ก็บ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รวมนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นระบบการจัดการเรื่องน้ำ ไม่ว่าบ่อพัก บ่อเตรียมน้ำ บ่อทิ้งตะกอน แล้วก็คลองน้ำทิ้งครับระบบการเลี้ยงที่เราทำมาเนี่ยเป็นระบบสามสะอาด นะครับได้รับการแนะนำจาก คุณไพโรจน์ ได้ไปดูงานทางใต้เมื่อสามปีที่แล้ว ก่อนหน้าสามปีนั้นประมาณสัก หกปีที่แล้วเราก็เลี้ยงประสบปัญหา ในเรื่องของโรคขี้ขาว นะครับแล้วก็ อี เอ็ม เอส ตอนเปิดฟาร์มที่นี่เนี่ย ลักษณะของ น้ำพื้นของที่นี่เนี่ยเป็นสนิมค่อนข้างค่อนข้างเข้มข้น โดยโดย ค่า พี เอช เนี่ยอยู่ที่สี่ อัลคาไลน์เป็นศูนย์ นะครับเรา เราต้องมาใช้ระบบของสามสะอาดในการเพิ่มเรื่อง ด่างทับทิม ในการจับโลหะหนัก ค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับในเบื้องต้นในช่วงนี้เวลานี้ก็ดีขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วในปีแรกๆเนี่ย ที่เราทำสามสะอาดเนี่ย ก็มาทดลองเลี้ยง อยู่สองบ่อ ก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับก็ ผลผลิตดีขึ้น นะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยในรอบที่สองที่สามเนี่ย เราก็ประสบปัญหาเหมือนเดิม สิ่งที่เรามองว่า ปัญหาเนี่ยเกิดจากการทำระบบที่ไม่พอเพียงต่อการเลี้ยง หลังจากนั้นแล้วที่เราเจอปัญหาปั๊บเราก็มาปรับระบบพัฒนาระบบเพิ่มเติม ก็ระบบที่เราใช้เลี้ยงเนี่ยเรานำระบบสามสะอาดมาปฏิบัติอย่างเข้มข้น โดยดูจุด ความเสี่ยงต่างๆแล้วก็เพื่อลดข้อผิดพลาด ในการเลี้ยง ทุกบ่อโดยเพิ่มสัดส่วนของ การเตรียมน้ำ มากขึ้นเพื่อรองรับการเลี้ยง ที่เหมาะสม น้ำที่สะอาดเนี่ยที่เราเตรียมเนี่ยเป็น หัวใจหลักนะครับเบื้องต้นเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนเรื่องการจัดการของเสีย ก็เป็น เรื่องสำคัญตัดไป นะครับสิ่งที่เราวางแผนไว้เรื่องน้ำสะอาดเนี่ยเราเตรียมระบบไว้สำหรับการใช้น้ำต่อวัน ประมาณแปดร้อยคิวถึง หนึ่งพัน คิวต่อต่อไร่ ลำดับความสำคัญเบื้องต้นที่เรามีน้ำดีแล้วเนี่ยเราต้องได้ลูกกุ้งที่ดี มีคุณภาพสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ ความพร้อม ของทีม งานที่ ที่จะต้องจะต้องมีความพร้อมในการจัดการให้ทันท่วงที แล้วก็มีความเข้าใจ นะครับส่วนเรื่องของเสียที่เรานำนำออกไปเนี่ยเราจะต้องมีคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ต้องมีบ่อพัก ตกตะกอน แล้วก็มีทางเดินน้ำที่สามารถที่จะบำบัดน้ำ ให้ได้มีคุณภาพ ที่ดี ในการรีไซเคิลกลับด้วยครับการดึงของเสียของเราเนี่ยเราคำนึงถึง สภาพแวดล้อมเป็นหลัก เราบางฟาร์มเนี่ยเราอาจจะต้องมีบ่อตกตะกอนเนี่ยหนึ่งบ่อ ต่อบ่อการเลี้ยงสองบ่อ นะครับ แล้วก็น้ำของ หลังจากตกตะกอนแล้วเนี่ยล้นเข้ามาอยู่ในระบบคลองน้ำทิ้งของเราภายในฟาร์มเอง ก็มีความยาวถึงระดับ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งในการเวียนกลับเข้าไปในในระบบ บ่อพักและในในคลองน้ำทิ้งเราเองเนี่ยเราก็มีการวางเครื่องให้อากาศ ในการช่วยในการบำบัด คุณภาพน้ำให้ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นในการเตรียมน้ำเนี่ยเรา เรานำน้ำจากบ่อพักเนี่ยเข้ามาทำระบบสามสะอาดโดยการใช้ด่างทับทิม ในการทำให้จับอินทรีย์สาร นะครับ โลหะหนักต่างๆเนี่ยแล้วปล่อยให้น้ำเนี่ยเดินทาง จน มีคุณภาพที่ดีพอเพียงที่เราจะสามารถมา มาดึงมา dosing คลอรีนต่อ ซึ่งคลอรีนที่เราใช้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้า พี พี เอ็ม นะครับ ก็เป็นน้ำที่พร้อมใช้ในการเติม เลี้ยงกุ้งได้ละในระบบตกตะกอนของของที่ฟาร์มเนี่ยนะครับก็ วิธีการใช้ด่างทับทิมของเราเนี่ยเราไม่ได้มีการกำหนดตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพน้ำ ในช่วงเวลานั้นๆว่า มีคุณภาพมีอินทรีย์สารสูงไหมมีตะกอนเยอะไหมเราต้องเพิ่มตาม สัดส่วนที่ ที่ที่เกิดขึ้น ระบบน้ำที่เราทำในการตกตะกอนเนี่ย แต่ละโซนเนี่ยเรามีระบบตกตะกอนอยู่ห้าบ่อ นะครับ มีน้ำพร้อมใช้อยู่หนึ่งบ่อคุณภาพก็น้อยกว่าหนึ่ง เอ็น ที ยู ก็ถือว่าเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีพร้อมที่สำหรับการเลี้ยง หลังจากการ จบการเลี้ยงแล้วเนี่ยทางฟาร์มเองก็มีการ จัดการเรื่องความสะอาดสุขาภิบาล พื้นบ่อโดยที่ ใช้คลอรีนในการพ่นสเปรย์แล้วก็มีการขัด โดยใช้เครื่องขัดพื้น แล้วก็ ทำอย่างนี้อยู่ประมาณสักสองรอบ ก็ก็ได้ได้คุณภาพของบ่อที่ที่สะอาดแล้วกระบวนการในการทำความสะอาดบ่อหลังการเลี้ยงเนี่ยเราทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเรามีการตากบ่อ นะครับถึงแม้จะเป็นบ่อ พี อี ก็ตามเนี่ย กระบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาร่วมๆไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์คือการแบ่งการโซนนิ่งการเลี้ยงเนี่ยเรา อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรามีบ่อในการเตรียมน้ำเนี่ยประมาณหกบ่อ เรามีบ่อเลี้ยง อยู่ห้าบ่อในโซนนั้น แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเลี้ยงทั้งหมดไหมเราเราไม่ได้เลี้ยงทั้งหมดนะครับเราเลี้ยง สลับไปเรื่อยๆ ใช้เต็มที่จริงๆเนี่ยต่อต่อรอบการเลี้ยงเนี่ยไม่ไม่เกินสามบ่อเนื่องจากการการเลี้ยงที่เราเราใช้เลี้ยงไม่เต็มระบบเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการให้มีการหมุนเวียนน้ำที่เหมาะสม เพื่อเพื่อให้ได้คุณภาพน้ำที่ดีในการเลี้ยงตลอดเวลาการดูดตะกอนของเสียออกมาเนี่ยเราให้ความสำคัญ ใน ในบ่อเลี้ยงเนี่ยเราเรามีหลุม เรามีก้นหลุม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราให้ความสำคัญของพื้นที่ก้นหลุมเป็นหลัก โดยพื้นที่ก้นหลุมของเราเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งตารางเมตร เราใช้ไดโวเนี่ย ห้าตัวในการเพื่อให้มันครอบคลุมพื้นที่ของเสียที่ตก แต่เราเราไม่ได้เปิดตลอดนะครับเราก็ตั้งเวลาเอาเหตุผลในการตัดสินใจเนี่ยในการเลี้ยงในรอบปีเนี่ย ผมให้ความสำคัญในเรื่องของ เอ่อคุณภาพน้ำ ต้นทาง นะครับในเดือนในในจุดตั้งที่ฟาร์มเนี่ยในเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยหรือว่ากลางฤดูฝนเป็นต้นไปเนี่ย ตะกอน ของน้ำ ภายนอกเนี่ยสูง สูงมากจนที่ระบบเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะรองรับการเลี้ยง ให้ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลดพื้นที่เลี้ยงลง นะครับแล้วก็อาจจะเลี้ยงอยู่แค่บ่อสองบ่อ จากที่เราเคยเลี้ยงสามบ่อ เราอาจจะเลี้ยงเหลือเหลือหนึ่งบ่อเท่านั้นเองเพื่อ บางโซนเราก็สามารถที่จะใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยในการ ล้างทำความสะอาดระบบการเตรียมน้ำของเราเพื่อรองรับ น้ำที่ดี ในเดือนในเดือนสิบเอ็ด ในการเลี้ยงของของที่ฟาร์มเนี่ยไม่ไม่ไม่เลี้ยงเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็เราคำนึงถึง คุณภาพของการเลี้ยงเป็นหลัก แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราสามารถที่จะจัดการได้
ครับสวัสดีครับผม จิรายุจันทรโอภาสครับ เป็นผู้จัดการฟาร์มพอดีฟาร์มครับผม หลังจากที่เราปล่อยกุ้งที่แข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเดินอาหารตามโปรแกรม ก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลต่อแสน ต่อวันนะครับ เราจะให้อยู่ที่ ห้าถึงหก มื้อแล้วแต่ ฤดูกาล ขึ้นอยู่กับฤดูกาลครับ หลังจากหนึ่งอาทิตย์เราก็จะเริ่มให้ auto feed สำหรับการเช็คยอในเบื้องต้นนะครับก็ เราจะยกดูเฉพาะสุขภาพของกุ้ง เป็นเป็นหลักก่อนนะครับเบื้องต้นก็จะให้อาหารตามโปรแกรมไป จนกระทั่ง เจ็ดวันแล้วก็เริ่มใช้ auto feed แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็ ให้อาหารตาม auto feed มันจะเริ่มจับอาหารได้ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันก็ถึงจะเริ่มเช็คยอได้จาก auto feed ครับผมก่อนจะเข้าบ่อนะครับ เน้นย้ำเรื่องเอ่อความสะอาดก็คือการฆ่าจุ่มมือจุ่มเท้าฆ่าเชื้อด้วยไอโอดีนแล้วก็ด่างทับทิมนะครับก่อนจะเข้าทำการเช็คยอทุกครั้งแล้วก็หลังจากออกมาจากการเช็คยอครับเพื่อป้องกันโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นภายในฟาร์มครับ สำหรับการ ผังการวางเครื่องตีน้ำภายในบ่อนะครับ เเราจะพยายามวางให้ cover ทุกทุกทุกจุดของของบ่อเพื่อไม่ให้เกิดการตกตะกอนของ ขี้กุ้งแล้วก็อาหารที่ตกตกเหลือค้างอยู่ในบ่อนะครับเพื่อให้สามารถกำจัดไปลงที่บ่อ กลางหลุมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเพื่อที่จะเราทำการดูดออก ไป ทิ้งในบ่อเก็บตะกอนได้เต็มที่ครับ เมื่อเราทำการเปิดใบพัดรวมสามารถรวมตะกอนได้จัดผัง วางเครื่องตีน้ำได้ดีแล้วก็สามารถรวมตะกอนไปอยู่จุดกลางของบ่อได้แล้วนะครับเราก็จะใช้ไดโว ดูดเลนห้าแรงนะครับซึ่งทางฟาร์มจะใช้ จำนวนค่อนข้างมากเพื่อที่จะมีประสิทธิภาพในการกำจัดของเสีย ออกจากบ่อได้เต็มที่ครับ เราจะทำการดูด โดยการใช้วิธี ตั้ง timer ที่ที่ที่ปลายท่อเลนครับ ครับ การกำจัดของเสียนะครับเราก็จะคอยมาหมั่นดูปริมาณทั้งทั้ง คราบกุ้งแล้วก็ ของเสียที่ออกมาว่ามีประสิทธิภาพดีขนาดไหนครับ เราใช้ timer ตั้งมันก็จะค่อนข้าง cover ในการกำจัดของเสียได้ดีครับ ตรงนี้คือคือเมื่อเราดูดออกมาตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อสต็อกเลนบ่อทิ้งเลนนะครับแล้วก็จะมีการบำบัด เพื่อจะนำน้ำผิวบน ออกไป รีไซเคิลต่อในระบบครับไปเปลี่ยนหมุนเวียนในการใช้ครับ ครับหลังจากที่เราทำการดูด เนื้อเลนกับน้ำน้ำตะกอนตรงกลางนะครับ ออกไปที่บ่อสต็อกเลนนะครับ ภายในบ่อทิ้งเลนก็จะมีการวางเครื่องตีน้ำเพื่อบำบัดน้ำแล้วก็เราจะทำการเอาน้ำ บริเวณผิวออกมานะครับ ผ่านส่งส่งผ่านคลองภายใน เพื่อเพื่อกลับไปรีไซเคิลที่บ่อพักน้ำท้ายฟาร์มนะครับ โดยระหว่างทางในคลองส่งน้ำเราก็จะมีการวางใบพัดตีน้ำบำบัด ตลอดเส้นทางการการการเดินทางของน้ำครับผมแล้วก็ก็จะหมุนเวียนน้ำกลับที่บ่อพักน้ำแล้วก็ ดึงเข้ามาเพื่อทำการ dosing ผ่านระบบเดิมก่อนที่จะเข้า มาสู่ระบบการเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งครับผม
ผมก็ขอฝากเกษตรกรว่าระบบสามสะอาดเนี่ยเป็นระบบที่เป็นพื้นฐานที่ดี นะครับขอให้เข้าไปดูในรายละเอียดนะครับข้อผิดพลาดต่างๆแล้วก็พัฒนา ซึ่งผมก็เชื่อว่าเกษตรกรทุกท่านก็สามารถที่จะ นำไปใช้ปฏิบัติได้ ได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนครับ
นะฮะจะเห็นว่า เป็นสามสะอาดเข้มข้นมากนะเตรียมระบบรองรับการใช้น้ำต่อวัน แปดร้อยถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ นะครับ ใช้น้ำหมุนเวียนนะฮะป้องกันความเสี่ยง นะฮะก็ ในฟาร์มนี้จะมี มีคลองยาวนะฮะเพื่อที่จะตกตะกอนไปเรื่อยๆแล้วก็ดึงน้ำเข้ามานะฮะแล้วก็เอามารีไซเคิล นะฮะท่านบอกว่าเลี้ยงต่อรอบการเลี้ยงไม่เกินสามบ่อเพื่อให้แน่ใจว่ามีน้ำผ่าน การบำบัดเพียงพอในการเปลี่ยนถ่ายเห็นไหมฮะถ้าระบบสามสะอาดเข้มข้นเนี่ยจะ ต้องเตรียมน้ำให้พอกับการเปลี่ยนถ่ายเพราะมันเปลี่ยนถ่ายน้ำเยอะนะฮะ มีการ กำหนดค่าน้ำพร้อมใช้นะฮะขุ่นใสไม่เกินหนึ่ง เอ็น ที ยู นะฮะใช้ nephrometric นะฮะตรวจนะฮะก็เป็นน้ำใสจริงๆเลย นะฮะน้ำใสมากเพราะฉะนั้นต้นทุนน่าจะสูงนะครับใช้ลูกกุ้งโตเร็วหลอกปล่อยแน่นใช้ลูกกุ้งโตเร็วถ้าคนทั่วไป ที่คิดว่าเราไม่มีปัญญาจะได้กุ้งโตเร็วต่อเนื่องกรุณาอนุบาลนะฮะ อันนี้ ไม่อนุบาลแล้วได้ผลดีต่อเนื่องนี้แสดงว่าได้ลูกกุ้งที่ดีมากๆต่อเนื่องนะคนทั่วไปเจ๊งนะฮะ อันนี้ต้องแน่ใจนะฮะว่าเราจะได้ลูกกุ้งที่ดีต่อเนื่องเพราะคนทั่วไปรอบนี้มาลูกกุ้งเจ้าเดียวกันเป็นแบบนี้อีกรอบนึงมาไม่เหมือนเดิม นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าใครปล่อยแน่นนะฮะไม่แน่ใจว่าจะได้ลูกกุ้งที่ดีคุณภาพดีต่อเนื่องอนุบาลเถอะนะครับฟาร์มมีระบบที่สามารถบำบัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะอย่างที่เขาบอกนะฮะมีการดูดตะกอนนะฮะหลุมก้นหลุมอันนี้พวกเรารู้ดีอยู่แล้ว อันนี้สำคัญ มากๆอีกอันหนึ่งพื้นที่ที่เขาเลี้ยงที่ขลุงเนี่ยจะล้อมรอบไปด้วยฟาร์มที่มีโรคระบาดเยอะนะเพราะฉะนั้นเขาจะป้องกันความเสี่ยงช่วงที่ฤดูไม่เหมาะสมจะลดพื้นที่การเลี้ยงลงให้ความสำคัญกับคุณภาพน้ำก่อนที่จะเริ่มการเลี้ยงในรอบถัดไป นะเพราะฉะนั้น เป็นระบบ Biosecure อย่างเหมาะสมป้องกันโรคนะฮะไม่ฝืนธรรมชาติถ้าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเลี้ยงแค่บ่อเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงความหนาแน่นสูง นะมีการอนุบาลเข้าไปอีกนะฮะถ้าพวกอย่างนี้กรุณาต้องมีตลาดแน่นอนรองรับ จะไปวัดกับขายผลผลิตพอ กุ้งโตพอจะจับกุ้งแล้วไปวัดขายตามราคาตลาดไม่ได้นะฮะฟาร์มที่เลี้ยงความหนาแน่นสูงจะต้องมีเป้าหมายชัดเจน นะจะต้องมีระบบรองรับว่า เราจะเลี้ยงกุ้งไซส์ไหนขายใครขายราคาเท่าไหร่คำนวณต้นทุนมาแล้ว นะเราถึงทำได้นะครับเขาก็จะมีการควบคุมปริมาณอาหารอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะสรุปนะฮะการปรับตัวของผู้เลี้ยงกุ้งไทยนะฮะแต่ละคนดูโมเดลพวกนี้ไป แต่ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วเอาไปทำได้เลย ระบบ ของเราเป็นยังไงนั่นสำคัญที่สุด นะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีโมเดลไหนที่จะเอามาแล้วเอามาใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่ของแต่ละคน นะฮะต้องไปเอามาปรับอีกทีหนึ่ง นะฮะผู้เลี้ยงกุ้งต้องเลือกระบบที่เหมาะสมกับฟาร์มตัวเองนะฮะ ผมว่า ทั่วไปแล้วระบบก็เลี้ยงกุ้งหนึ่งบ่อบ่อพักหนึ่งบ่อก็โอเคละสำหรับรายย่อยนะแต่ต้องทรีตน้ำให้ดีจริงๆนะฮะทำส่วนของตัวเองให้เต็มที่ต้องเลี้ยงให้ผ่านต้องทราบตลาดของตัวนี้ชัดเจนทุกวันนี้ใครจะปล่อยกุ้งต้องรู้เลยว่าจะปล่อยเลี้ยงกุ้งสายพันธุ์แบบไหนนะที่เหมาะกับศักยภาพฟาร์มของเราจะเลี้ยงกุ้งไซส์ไหนขายใคร ถ้าคิดโจทย์พวกนี้ไม่ออก มีโอกาสเจ๊งนะฮะ มีโอกาสเจ๊ง นะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต้องคิดเยอะๆนะฮะป้องกันความเสี่ยงขอร้องนะครับป้องกันความเสี่ยง biosecurity อย่างนี้อย่าให้เห็นนะครับนี่ถ่ายที่สุราษฎร์นะ ถ่ายที่สุราษฎร์ ขอประทานอภัยนะฮะเอามาให้ดูตอนนี้ฟาร์มนี้น่าจะเจ๊งไปหมดแล้วมั้งไม่น่าจะเหลืออย่างนี้ละนะเนี่ยนะฮะเนี่ยตอนนั้นเป็นดวงขาวตอนนั้นเป็น โรค อี เอ็ม เอส ก็ระบาดแล้วก็กุ้งเขาตายเขาก็โทรมาให้ ฟาร์มผมมาให้ทีมงานผมมาเก็บตัวอย่าง นะฮะก็มาเจอที่ฟาร์มโอ้โหเห็นระบบ Biosecure ของฟาร์มนี้แล้วทึ่งมากนะฮะตกลงเป็นดวงขาวนะครับดูนะฮะอย่างนี้ต้องไม่มีแล้วนะฮะ ฟาร์มที่มีศักยภาพควรร่วมมือกับโรงงานแปรรูปในการทำมาตรฐานฟาร์มตามความมาตรตามความต้องการของผู้ซื้อนะฮะเพื่อโอกาสขายกุ้งในอนาคตนะฮะความต้องการมีระบบระบบตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดสายการผลิตนะฮะอันนี้ สำหรับคนที่มีตลาดนะฮะผู้เลี้ยงหนาแน่นก็ได้นะที่มีตลาดล่วงหน้านะฮะอย่างน้อยนะฮะก็จะมีมีราคาที่ดีขึ้นมาหน่อยนึง ที่สำคัญนะฮะห้ามจริงๆยาตกค้าง ต้องห้ามใช้ยาปฏิชีวนะหรือสารต้องห้ามนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะฮะก็หาวิธีเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์หาตลาดเฉพาะนะขอยกตัวอย่างกับพันธุโปรฟาร์ม นะฮะสร้าง story เดี๋ยวนี้เหมือนเราไปญี่ปุ่นแต่ละเมือง ของสินค้าเหมือนกันหมดแต่ละเขามี story ให้เล่าแล้วเขาก็ขายในราคาที่สูงแตกต่างกันได้นะฮะถ้าคนจริงของสุราษฎร์เนี่ยเป็นหนึ่งในชมรมที่เริ่มทำสุราษฎร์ shrimp นะทำโครงการหลายๆอย่างมาก่อน นะฮะที่ร่วมมือกันทำ ฟาร์มสะอาดทำอะไรทั้งหลายนะฮะจริงๆพยายามกลับมาชูเป็นจุดเด่นผมว่าก็น่าจะได้เปรียบนะฮะเพราะว่าของเรามีผลิตภัณฑ์พอรวมกันแล้วเยอะนะครับ เขาบอกว่า ท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคต่างๆผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่ยิ้มให้กับความทุกข์ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปนี้ได้เราจะต้องร่วมเดินไปด้วยกัน นะฮะถ้าเรามีปัญหาก็อย่าให้คิดว่า you will never walk alone นะฮะ นะฮะก็เราจะไม่เดินเดียวดายนะครับนะถ้ายังไงแมนยูแฟนแมนยูที่อยู่แถวนี้นะฮะขอนะฮะยี่สิบสี่นี้ชี้ชะตาหงผมเลยนะครับ นะฮะขอแบ่งแต้มก็ยังดีนะครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้นะครับเลี้ยงทีละน้อยปล่อยให้พอดีมีระบบป้องกันให้เต็มที่ระหว่างการเลี้ยงก็ไม่มียาหรือสารต้องห้ามขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณ
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm.